ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มสักดำโดยใช้แค่เพชรสามร้อยยี่สิบเอ็ดเพชรนะครับยี่สิบเจ็ดเพชรนะครับว่าจะไหวกันไหมทุกคนมาดูกันเลย โอเค โอเคครับทุกคน ผมเริ่มไม่มั่นใจเลยนะว่าเพชรแค่นี้จะไหวไหม แต่ทุกคนครับ เออ เรามาทำให้เจมเห็นใจเราบ้างเถอะ อืม แต่งตัวไก่ๆเอาไว้ เพื่อทีเอ็มจะเห็นใจเราบ้าง แต่งตัวไก่ๆเอาไว้ แต่มันก็ไก่เกินจริงนะ ถือว่าเราเป็นมือใหม่เพิ่งมาเล่นเกมเนาะ ชุดนี้ละกัน เออ อย่าถือมันนะทุกคน แต่งตัวไก่ๆเอาไว้เนาะ ไม่ต้องถือมัด โอเคทุกคน ขอให้เจมเห็นใจเราบ้างเถิด สาธุ ถ้าไม่ได้อะไรที่ผมจะหัวร้อนนะครับ แต่ผมไม่อยากได้ชุดบอลตอนนี้ ถึงจะเรก็เถอะแต่ผมไม่อยากได้แล้ว โอเค ขอได้สักดำก็ยังดีอยู่ โอเคทุกคน ผมว่ามันคงจะแบบ ผมกลัวทุกคน ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคครับ ผมได้ลูกแก้วครับทุกคน ได้เพิ่มมาสี่อัน มันจะได้พีวีเขียวยากมากเลยเนาะ ทุกคน ถือว่าเห็นใจอยู่เนาะ เออ ซื้ออะไรดีวะ
True control is
คอลเลกชัน เออ ทุกคนไป ไปสุ่มกล่องสุ่มกันไหม ชุดบอลมัน โอ้ แพงอยู่ รองเท้าอยากได้อยู่รองเท้าสปีดอะไรเนี่ย โอ้ สักออกสักอันไหมสักอันโอ้ย เออกล่อง กล่อง รองเท้ารองเท้า โอเคลองสักอันนะทุกคน คูปองส่วนลดไม่มีเด้อไป โอเคทุกคนมันน่าจะเป็นของผู้หญิงเนาะเมื่อกี้ อีกสักรอบแล้วทุกคนไม่ได้ก็ไม่ได้ เอาได้ครับทุกคนไม่รู้รองเท้าอะไรเนาะ เอ้ารองเท้าก็โง่ทุกคนไม่อยากได้หรอกไม่ได้อยากได้หรอกเราอะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วรอบนี้ อันนี้สุดแล้ว อันนี้ของผู้หญิงถาวรเนี่ยค่ะ เหมือนผมอยากได้อะครับทุกคนไม่อยากได้ ฮัลโหล ไม่ได้อยากได้ได้เข้าใจด้วย ดูดิทุกคนไม่ค่อยเข้าเนาะ เออ แต่สักดำเนี่ย คุ้มหรือเปล่าวะถามจริงเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แค่แค่นี้พอนะ
Ucil Funky Remix. Oh yeah.